แลนในภาษาอีสานแปลว่าวิ่ง และแน่นอนนะครับผมในเกม ARK เนี่ยก็มีสิ่งมีชีวิตที่แล่นเร็วที่สุดนะ ซึ่งในวันนี้ผมได้โอกาสมาทำเป็นคลิป10อันดับไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตที่แล่นเร็วที่สุดนั่นเอง ซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้าง ติดตามรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival Evolved ก่อนอื่นก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าหน่วยที่ใช้วัดในการวิ่งในเกมนี้เนี่ยไม่ใช่กิโลเมตรนะแต่เป็นหน่วยของ Unreal Engine Unit นั่นเองนะครับซึ่งเป็นหน่วยในทางตัวเกมนะถ้าสิ่งมีชีวิตตัวไหนมีหน่วยของ Unreal Engine เยอะที่สุดเนี่ยหรือว่ามีค่ามากที่สุดก็คือวิ่งเร็วที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับทางตัวเกมก็อธิบายไว้ประมาณนี้นะครับว่า Unreal Engine Unit 1 unit เนี่ยเท่ากับ1เซนติเมตรนะก็ให้คุณผู้ชมลองไปคำนวณกันดูนะครับว่ามันประมาณไหนนะอันดับที่10 Spino สามารถพบได้ทุกแผนที่นะผมยกเว้น Scorched Earth นะสำหรับบริเวณที่มันเกิดเนี่ยก็อยู่แถวๆบริเวณหนองน้ำบึงน้ำหรือว่าแม่น้ำอะไรต่างๆในแผนที่นะสำหรับความเร็วที่มันทำได้อยู่ที่ 1,717.6 Unreal Engine Unit นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเกม ARK เนี่ยก็น่าจะรู้นะครับผมเวลาที่โดนเจ้า Spino ไล่ล่าโอกาสรอดเนี่ยยากมากๆเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นความเร็วที่วัดเวลาที่ได้รับ buff Hydration หรือยังนะครับผมเพราะว่าถ้า buff นี้เนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วให้กับเจ้า Spino อีก 20% นะแต่ผมว่าก็น่าจะวัดจากตัวนี้มาแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นค่าที่ตัวเกมตั้งไว้นะก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้า Spino อันดับที่ 9 Maewing สำหรับเจ้า Maewing เนี่ยก็สามารถพบได้ในแผนที่ Genesis Part 2 Lost Island และ Fjordur สำหรับที่จับเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมีแผนที่ Genesis Part 2 เนี่ยก็เป็นอะไรที่ง่ายมากนะผมเพราะว่าทางแผนที่ของ Genesis Part 2 เนี่ยจะแถมไอเทมพิเศษนั่นก็คือ Net Projectile นั่นเองนะครับที่สามารถใช้กับ Harpoon Launcher ได้นะแล้วก็นำ Harpoon Launcher กับ Net Projectile เนี่ยมายิงเจ้า Maewing ได้เลยนะครับแล้วก็ยิงให้มันสลบได้เลยแล้วก็นำอาหารไปป้อนมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อแกะหรือว่า Basic Kibble ก็ได้แต่แนะนำก็เป็นเนื้อแกะนะครับผมสำหรับความเร็วในตัวเกมที่มันสามารถทำได้ก็คือที่ 1,718.8 Unreal Engine Unit นะครับ ถ้าวิ่งบนพื้นเนี่ยไม่เร็วกว่าเจ้า Spino มากเท่าไหร่นะ มีโอกาสที่เจ้า Spino จะวิ่งไล่ตามทันได้ แต่ถ้ามันได้กระโดดขึ้นจากพื้นดินและล่อนไปบนอากาศเนี่ยบอกเลยว่า Spino ก็ Spino เถอะไม่สามารถตามมันทันได้แน่นอนนะครับ เพราะว่านอกจากมันจะวิ่งเร็วบนพื้นดินแล้วเนี่ยยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ในการเดินทางบนอากาศได้ดีโคตรๆเลยนะ แล้วก็สามารถเลี้ยงดูลูกไดโนเสาร์ของเราได้ด้วย อันดับที่ 8 Procoptodon สำหรับมันเนี่ยก็สามารถพบได้ทุกแผนที่เลยนะครับผม ยกเว้น Aberration สำหรับวิธีจับก็จับแบบทำให้สลบแต่ขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะตื่นเต้นเร้าใจกันเลยนะ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้โบล่าในการคล้องขามันได้สำหรับวิธีผมเนี่ยอาจจะเสียเวลาไปนิดนึงแต่ว่าน่าจะจับได้ 100% นะก็คือนำป้ายบิลบอร์ดไม้เนี่ยมาดักทางมันไว้นะผมทั้งหมด 3 จุดนะเพื่อจะได้ขังมันไว้ในป้ายบิลบอร์ดเลยนะครับแต่ก็กว่าจะขังได้ก็นานนิดนึงนะสำหรับใครที่มีวิธีอื่นก็สามารถแนะนำได้นะครับหลังจากขังได้แล้วเนี่ยก็นำยาสลบมายิงให้มันสลบเลยนะครับแล้วก็นำอาหารมาป้อนเลยแต่อาหารที่มันกินเนี่ยมีแค่ 2 อย่างนะครับนั่นก็คือ Rare Mushroom กับ Plant Species X Seed นั่นเองสำหรับทั้ง 2 อย่างนี้เนี่ยก็สามารถหาได้ตามบึงเลยนะสำหรับค่าความเร็วที่มันสามารถทำได้ในเกม ARK เนี่ยก็อยู่ที่ 784.9 Unreal Engine Unit นะครับก็เร็วกว่า Maewing ถ้าวิ่งบนพื้นระดับหนึ่งเลยนะก็สามารถใช้ในการหนี Maewing แล้วก็ Spino ได้นะครับสำหรับเจ้า Procoptodon นะแล้วก็มันยังมีอีกความสามารถหนึ่งที่คล้ายๆกับเจ้า Maewing นั่นคือความสามารถในการเลี้ยงดูลูกไดโนเสาร์นั่นเองนะครับเลี้ยงหมดไม่สนลูกใคร อันดับที่ 7 Dinopithecus หรือก็คือเจ้าบาบูนพูนสุกนั่นเองนะครับผมสามารถพบได้แค่ในแผนที่ลอสแดนแผนที่เดียวนะบริเวณอะไรวะบริเวณที่มันเกิดเนี่ยก็อยู่ภายในป่าเรดวูดนะครับผมเจอทีก็เจอกันเป็นฝูงนะแล้วก็การจับมันเนี่ยก็จับได้แค่ตัวจ่าฝูงเท่านั้นนะครับก่อนอื่นก็ทำ trap แล้วก็ล่อพวกมันเข้าไปใน trap นะแล้วก็ทำการฆ่าตัวอื่นทั้งหมดในฝูงทั้งหมดนะครับผมให้เหลือเพียงแค่จ่าฝูงนะหลังจากฆ่าตัวในฝูงหมดแล้วเนี่ยก็ทำการสร้าง damage ให้กับตัวจ่าฝูงให้เลือดต่ำกว่า 85% นะครับแล้วก็นำอาหารไปป้อนได้เลยเป็นการจับแบบ passive นะครับโดยอาหารที่มันกินก็เป็นเนื้อแกะไม่ก็ exceptional kibble นะที่ผมแนะนำก็เป็นเนื้อน่องก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเนื้อน่องเนี่ยน่าจะหาง่ายที่สุดแล้วสำหรับค่าความเร็วที่มันสามารถทำได้ในเกม ARK เนี่ยก็อยู่ที่ 1,785 Unreal Engine Unit นะครับเรียกได้ว่าอันดับก่อนหน้านี้เนี่ยตามไม่ทันเลยนะครับแต่ก็เหมือนจะไม่ต่างจากเจ้า Procoptodon อันดับก่อนหน้านี้ไม่มากนะน่าจะสูสีกันเลย2ตัวนี้และนอกจากความรวดเร็วของมันเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการเป็น pack creature ที่ดีด้วยนะโดยฝูงฝูงหนึ่งของมันเนี่ยสามารถมีสูงสุดได้9ตัวเลยนะครับผมและตัวจ่าฝูงเนี่ยสามารถใช้ความสามารถในการกดตัว C เพื่อสั่งโจมตีได้นะบอกเลยว่านัวสุดๆเลยเจ้าตัวนี้ อันดับที่ 6 Shadowmane สามารถพบได้แค่ในแผนที่ Genesis Part 2 และ Free Order ถ้าเป็นแผนที่ Free Order เนี่ยก็สามารถพบได้แค่ใน Asgard เท่านั้นนะครับสำหรับวิธีจับก็ค่อนข้างท้าทายเลยนะ เพราะว่าอันดับแรกเราต้องไปใช้ Fish Basket ในการดักจับปลาต่างๆในแม่น้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปิเรนย่าหรือว่าปลาทั่วไปนะแต่ที่ผมแนะนำก็เป็นปิเรนย่านะครับผมเพราะว่ามันจะว่ายมาหาเรานะซึ่งเราก็สามารถจับมันได้ง่าย หลังจากดักปลามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ออกตามล่าหามันเลยนะครับแล้วก็รอจังหวะที่มันนอนลงนะแล้วก็อย่าลืมใส่ ghillie ด้วยนะครับผมเพราะว่าจะได้เนียนขึ้นนะหลังจากที่มันนอนลงที่พื้นแล้วเนี่ยก็ย่องไปที่บริเวณหลังของมันนะครับแล้วก็นำปิเรนย่าที่เราขังไว้ในตะกร้าดักปลาเนี่ยไปที่สล็อตเลข0แล้วก็จับแบบ passive ได้เลยนะครับก็ไม่ยากนะครับสำหรับวิธีการจับสำหรับค่าความเร็วที่มันสามารถทำได้ภายในเกม ARK นั่นก็คือ 1875 Unreal Engine Unit นะสำหรับค่าความเร็วนี้เนี่ยก็น่าจะเหมือนกับเจ้า Spino นะก็คือน่าจะรวมกับ buff Hydration เป็นที่เรียบร้อยแล้วมั้งแล้วก็มันก็เป็นอีกตัวนึงนะครับผมที่เป็น pack creature ใน list 10 อันดับนี้นะแล้วก็สารพัดประโยชน์เลยตัวนี้ก็จะเป็นการลงบอสลงดันได้หมดเลยนะแล้วก็มีความสามารถอีกหลากหลายมากมายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นการกระโดดสูงหรือว่าการล่องหนนะความสามารถตัวเมียตัวผู้ก็แตกต่างกันด้วย อันดับที่ 5 Rock Drake สำหรับเจ้า Rock Drake ก็สามารถพบได้ในแผนที่ Aberration และ Free Order เท่านั้นนะครับสำหรับที่จับก็มีเพียงวิธีเดียวนะครับ ก็คือไปขโมยไข่ที่รังของพวกมันนะ แล้วก็นำมาฟักที่บ้านนั่นเอง อานของมันเนี่ยก็สามารถ craft ไปที่เลเวล 75 นะครับแล้วก็นอกจากอานปกติก็มีอานแบบ Tek ด้วยนั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็น Rock Drake ตอนเด็กเนี่ยมันก็จะกินแค่ Nameless Venom เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้มันโตเนี่ยก็ไปหาออกล่ามานะ ซึ่ง Nameless Venom เนี่ยก็ได้จากเจ้า Nameless นั่นเองนะครับสำหรับค่าความเร็วที่เจ้า Roxidegre ทำได้นั่นก็คือ 2047.5 Unreal Engine Unit นะครับแล้วก็ลืมบอกนะค่านี้เนี่ยก็คือเป็นค่าที่การกด shift ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นค่าปกติเนี่ยก็จะน้อยนะ สมมติเจ้า Rock Drake เนี่ยถ้าเดินปกติเนี่ยก็อยู่ที่ 650 Unreal Engine Unit นะ แต่ถ้ากด shift เมื่อไหร่ก็ขึ้นมาเป็น 2,000 เลย แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเวลาที่มันร่อนเลยนะ เร็วจัดๆ อันดับที่ 4 Gallimimus สำหรับเจ้า Gallimimus เนี่ยก็สามารถพบได้ทุกแผนที่เลยนะครับ ยกเว้น Aberration นะสำหรับวิธีจับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ เพราะว่าแน่นอนนะครับมันวิ่งเร็วมากนะ แล้วก็มันไม่โจมตีเราด้วย ซึ่งวิธีของผมเนี่ยก็มีวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถใช้จับมันได้ก็คือเราต้องไปหา Rare Flower มาก่อนนะ เพื่อที่ให้ตัวละครเรากินนะครับผม แล้วก็จะได้ทำให้เจ้า Gallimimus เนี่ยเข้ามาโจมตีเรานั่นเอง ก่อนหน้านั้นก็ทำการสร้าง trap ไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะทำการขังมันไว้ก่อน หลังจากที่กิน rare flower แล้วเนี่ย แล้วก็มันตามมาเป็นที่เรียบร้อยก็ล่อมันเข้าไปใน trap ของเราเลยนะครับ แล้วก็ทำการยิงให้สลบเลยนะ แล้วก็นำอาหารไปป้อนเลยไม่ว่าจะเป็น Simple Kibble หรือเป็นเบอร์รี่ม่วงก็ได้นะ หลังจากที่จับมาแล้วเนี่ยความสามารถของมันส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้ในการเดินทางเป็นหลักนะ ส่วนความสามารถอื่นก็น่าจะเป็นเรื่องรองนะครับสำหรับค่าความเร็วที่มันสามารถทำได้ในเกม ARK ก็คือ 2189.7 Unreal Engine Unit นะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ top 5 แล้วนะครับ ตัวที่วิ่งเร็วนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าเจ้า Gallimimus เนี่ยจะวิ่งเร็วที่สุดในเกมซะแล้ว แต่ก็อยู่ที่อันดับ 4 เท่านั้นนะครับ อันดับที่ 3 Carcharodontosaurus สามารถพบได้ในแผนที่ตามนี้เลยนะครับ ส่วนจุดเกิดของมันก็อยู่ตามบริเวณบนภูเขานะ วิธีจับก็แปลกไปจากสิ่งมีชีวิตตัวอื่นในเกม ARK นะผมก็คือเราจะต้องนำซากศพเข้าไปให้มันกินนะ จนหลอดข้างบนหัวมันเป็นสีเขียวนะครับผมถึงจะสามารถขึ้นขี่แล้วก็พามันไปทำการจัดการไดโนเสาร์ตัวอื่นนะครับผมเพื่อจะได้ค่า tame มานั่นเองนะสำหรับค่าความเร็วที่มันสามารถทำได้เนี่ยก็อยู่ที่ 2241.1 Unreal Engine Unit นะครับ ซึ่งความเร็วนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะรวมกับความเร็วเมื่อได้รับ buff Killing Frenzy นะ ซึ่ง buff นี้เนี่ยก็จะอยู่กับเราเป็นเวลา 10 วินาทีนะ หลังจากการฆ่าสิ่งมีชีวิตหรือว่าไดโนเสาร์ตัวอื่นในเกมนะครับ เพราะว่าหลังจากได้รับ buff Killing Frenzy เนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นมามากๆเลยนะ เพราะว่าทางข้อมูลของตัวเกม ARK ต้นฉบับเนี่ยก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่าความเร็วนี้เนี่ยรวมกับ buff หรือเปล่า อันดับที่ 2 มานากาเมอร์หรือมานามานาสำหรับมันเนี่ยก็สามารถพบได้แค่ในแผนที่ Extinction Genesis Part 2 และ Lost Island เท่านั้นนะครับ ถ้าหากอยากจะเจอมันในแผนที่อื่นก็แนะนำให้ลง mod นะครับผมสำหรับที่จับก็แนะนำให้ทำ trap ไว้นะแล้วก็ล่อมันเข้ามาใน trap นะครับ และหลังจากนั้นก็ทำการยิงให้มันสลบเลยนะ แล้วก็นำอาหารไปป้อนเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อน่องเนื้อแกะหรือว่า Exceptional Kibble ก็ได้นะครับแน่นอนนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นบนบกในน้ำหรือว่าบนอากาศนะครับเรียกว่าติด top เซิร์ฟเลยนะเจ้าตัวนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความเร็วที่มันสามารถทำได้อยู่ที่เท่าไหร่นะความเร็วที่มันทำได้อยู่ที่ 2,500 Unreal Engine Unit นะครับซึ่งเร็วกว่าเจ้า Carcharodon เนี่ยประมาณ 200-300 เลยนะ บอกเลยว่าถ้าคุณผู้ชมมีเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถหนีสิ่งชีวิตที่อันตรายเหล่า Apex Predator ได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับและนอกจากนั้นยังมีความสามารถในการแช่แข็งศัตรูได้ด้วยนะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็มันเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งในเกม ARK เนี่ยที่อยู่ในดวงใจของผมเลยนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรวดเร็วเลยนะจุ๊บมั่ว อันดับที่1ได้แก่ โดโดเร็กซ์นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าโดโดเร็กซ์เนี่ยก็สามารถพบได้ตามอีเวนต์ต่างๆเลยนะแล้วแต่ทางตัวเกม ARK จะจัดมานะครับผมซึ่งในเดือนตุลาคมที่จะถึงเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะเจอมันอีกทีในเกม ARK Survival Ascended เลยก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับซึ่งถ้าเป็นครั้งแรกที่เจ้าโดโดเร็กซ์ปรากฏตัวเนี่ยก็คือในอีเวนต์ Fear Evo นะครับผมหรือว่าอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเองนะครับวิธีจับก็แล้วแต่อีเวนต์นั้นๆนะว่าจะถูกออกแบบมาให้เป็นแบบไหนสำหรับค่าความเร็วที่มันสามารถทำได้ก็คือ 2,860 Unreal Engine Unit นะครับผมซึ่งถ้าในภาพประกอบของผมเนี่ยความเร็วก็จะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่ามันเป็น mod นะครับผมอะไรต่างๆก็น่าจะ bug นะแต่ถ้าเป็นของตัวเกม ARK ต้นฉบับเนี่ยบอกเลยว่าเร็วมากๆเลยนะครับไม่เชื่อคุณผู้ชมก็รอดูฮาโลวีนนี่เลยว่ามันเร็วแค่ไหนนะและนอกจากความสามารถในการวิ่งของมันเนี่ยก็ยังมีความสามารถอีกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่โคตรจะแรงเลยเลือดก็เยอะแถมยังพ่นไฟได้อีกด้วยแล้วก็มันก็น่าจะเป็นตัวที่น้องๆหลายๆคนชอบนะครับสำหรับเจ้าโดโดเร็กซ์นะหรือคือเจ้าราชาโดโดนั่นเองเซ็งเซ็งเซ็ง จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ 10 อันดับไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตที่แล่นเร็วที่สุดนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมและคุณผู้ชมล่ะครับใช้ตัวไหนบ้างในการเดินทางบนบกใน list นี้นะก็ฝากคอมเมนต์บอกนะครับว่าใช้ตัวไหนกันบ้างสำหรับผมเนี่ยก็แน่นอนนะครับเจ้ามานามานานะแล้วก็เจ้าแรปเตอร์เองถึงแม้ว่ามันจะไม่ติดอันดับก็ตามแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมสงสัยก็คือทำไมเจ้าไมโครแรปเตอร์มันไม่ติดอันดับวะงงไปหมดแล้วเนี่ยว่าเจ้าไมโครแรปเตอร์เนี่ยมันสามารถวิ่งไล่ตามเจ้า Gallimimus ทันเลยนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
鮮やかに恋してにチリバンバナン赤にチリバンバンブルンブルンブルン花びらも舞う。